อะไรดีดี เล่นแมท The fall is lava กดลงไปเลย เอากดดิ โอเค The fall is lava เอาเอารูปหน้าปกเป็นอมงเอาแล้วก็สองตัวที่ตายไปเลย คราวนี้เราชื่อว่าโอ้ my god <laughs> โอ้ my god โอเคแล้วเราก็ไปเลย ขออย่าตายก็พอเลยทุกคน ติดตามกันด้วยนะทุกคน ขึ้นได้เนอะแน่ใจ เอ้ยเรามันกำลังจะมาเร็วมือเร็วขึ้นเร็วๆขึ้นเร็วๆเฮ้ย ลากุย ลาก่อย <laughs> เดสมอลเล่เฉย น่าจะผลักเราเพื่อ เพื่อนผลักเราทำไมอ่ะใส่แย่จังเลยเพื่อน แกนี่กากักฉันตลอดเลยนะ <laughs> คือฮักกันนะพี่โอ้ย เออเออเออเราว่าไปกระโดดดาดอัปปี้กันเถอะ เพราะว่ามัน น่าจะเป็นด่านลาวา อ้าวหลัก <laughs> ตาย ตายเฉยเนาะ เอาตายเฉยอ่ะตายตายตาย ปุ่มกระโดดอยู่ไหนเนี่ย <laughs> ปุ่มกระโดดไม่เห็นอะปุ่มไม่เห็นปุ่มกระโดด <laughs> เอ้า ตายเฉย ตายตายตาย มันก็มาเริ่มก่อนเฉย ใครก็ได้เอามอเตอร์ไซค์มาหน่อย <laughs> แต่ไม่มีมอเตอร์ไซค์กันหรอก <laughs> ก็เอามอเตอร์ไซค์มาช่วยขึ้นแถวตรง นิว ปีนขึ้นเถอะนะลาวามา โอ้ยขึ้นไม่ได้ โอ้ย ใจกว่าจะขึ้นได้ ขึ้นได้แล้วทุกคนเราขึ้นได้แล้ว แต่ยังดีอยู่นะ ก็คนมันขึ้นได้อยู่เว้ยก็มี skin ไงล่ะ อ่าจริงนี่ทำไมอ่ะ อ่า งำอะไรไอติมบ้าเฮ้ย อยากกินของชิวเพื่อมึงชิวอะไร ฮะ ชิวอะไรฮะชิวเพื่อ มึงจะชิวอะไรกันนักหนาก็ตายกันหนักหรอก ขอห้ามตายหนักก็พอแล้ววะ มันเป็นอะไรทุกคนโอเคแล้ว แล้วล่ะอะไรฮะ รู้ไง <laughs> แล้วเราก็จะเลือกต่อแมตช์ต่อไปเมื่อกี้เรารอดเฉย เป็นอะไรอ่ะปราสาท แมตช์ปราสาท รีบเก็บเหรียญเร็วเดี๋ยวเราตาย <laughs> ลาวาก็จะมือ no oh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  no ช่วยเราหน่อย ช่วยด้วยช่วยด้วยพระเจ้าช่วยทอนกล้วย <laughs> พระเจ้าช่วย เจ้าช่วยทนกล้วยไอ้บ้า ลาโกย <laughs> เดี๋ยวท่านผู้ชมแล้วเราจะ อย่าลืมติดตามให้ด้วยนะ ตอนนี้ เอ้ยตาย <laughs> อย่า อย่าลืมกดไลค์ให้เราด้วยนะ ของใครมันมาก็ คอมเมนต์มาได้นะจ๊ะทุกคน แต่ แต่แต่แต่ แต่เราตาย ทุย <laughs> ทุย ปะโถตายเลย วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บายบาย เออแล้ว แล้วทำไม เริ่มแมทเหรอโดนัท <laughs> แมทโดนัท Goodbye นะจ๊ะท่านผู้ชม